จุดจบเดฟเลอดักเขมรแบนตลอดชีวิต ประธานสหพันธ์กุนขแมร์ซัดเห็นแก่เงิน ข่าวร้อนถึงชาวพม่า พากันคอมเมนต์เดือด อย่างที่เราเคยเล่าข่าวไปแล้วนะครับ เรื่องที่นายเดฟเลอดักเกิดทะเลาะวิวาทกับทีโก้ทีซาร่าจนลงมือลงไม้กัน ซึ่งในตอนนั้นเรายังวิเคราะห์กันอยู่เลยว่าสองคนนั้นตั้งใจทำคอนเทนต์กันหรือเปล่า เพราะจากคลิปเหมือนวางกล้องจงใจถ่าย หลังจากนั้นนายเดฟเลอดักแทนที่จะสำนึกผิดแต่กลับติดโม้ประกาศต่อไปอีกว่าถ้าอยากให้เขาขึ้นชกบนเวทีกุนขแมร์อีกครั้ง เขาขอค่าตัวหนึ่งล้านที่ไม่ใช่หนึ่งล้านเรียว เพราะถ้าแค่หนึ่งล้านเรียวของกัมพูชาเนี่ยจะเท่ากับ แปดพัน กว่าบาทไทยเอง แต่เขาเรียกค่าตัวสูงถึงหนึ่งล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณสามสิบหกล้านบาทเลยทีเดียว โดยอ้างว่าจะช่วยโค่นมวยไทยให้รวมทั้งทวงบุญคุณที่ตนเองนั้นเป็นคนทำให้กุนขแมร์มีชื่อเสียงโด่งดัง เพราะในไฟท์ที่นายพรหมสำนังชกกับเขาที่กัมพูชานั้นมียอดวิวสูงถึง สามสิบห้า ล้านวิว เป็นยอดวิวที่สูงที่สุดที่เคยมีการชกกุนขแมร์เกิดขึ้นในกัมพูชา และนั่นกลายเป็นความหลงตัวเองว่าควรได้ค่าตัวสูงขนาดนั้น แน่นอนครับว่าในตอนนั้นชาวเขมรจำนวนไม่น้อยที่ออกมาคอมเมนต์ไล่นายเดฟเลอดักกลับประเทศบ้านเกิดตนเองไปเสีย ถือพาสปอร์ตพม่าใช่ไหมก็กลับพม่าไปซะเพราะมองว่านายเดฟเลอดักนั้นดูถูกนักมวยชาวเขมรมากเกินไป เนื่องจากนายเดฟพูดจากปากเขาเองเลยว่านายพรหมสำนังนั้นเป็นนักมวยบ้านนอกและขี้ขลาด ส่วนนายทูนเทียร่านั้นกระจอกเกินไปสำหรับเขาและเรื่องที่ทำให้สหพันธ์กุนขแมร์ไม่พอใจนายเดฟอีกเรื่องก็คือ ในวันที่มีการชกชิงแชมป์ไฟท์สำคัญ ทางกัมพูชาได้เชิญแมนนี่ปาเกียว นักมวยดีกรีแชมป์โลก ชาวฟิลิปปินส์มาเป็นพรีเซนเตอร์ โชว์ตัวในงานครั้งนั้น แต่นายเดฟเนี่ยกลับไปเสนอหน้าให้แมนนี่ปาเกียวทำท่าทางที่เป็นท่าตั้งการ์ดของศิลปะมวยพม่าหรือลัดเว่ยส่วนแมนนี่ปาเกียวก็ทำตามซะด้วยแล้วภาพนั้นก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก ทำให้ชาวเขมรและสหพันธ์กุนขแมร์เสียหน้าเป็นอย่างยิ่ง เพราะมองว่านายเดฟขโมยซีนทำให้มวยพม่าดังโดยที่ไม่ได้เสียเงินโปรโมทอะไรเลยสักบาทเดียว ทำให้ล่าสุดนายคอบเช ประธานสหพันธ์มวยเขมรหรือกุนขแมร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อโจมตีนายเดฟอย่างรุนแรงว่าสำหรับผมเราสนับสนุนกับการที่จะมีผู้เล่นต่างชาติเข้ามาช่วยส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ของเขมร แต่สำหรับนายเดฟเลอดัก สิ่งที่ผมเห็นในการโพสต์ที่หน้าเพจของเขา คือการที่เขาเรียกร้องเงื่อนไขค่าตัวหนึ่งล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนั่นไม่ใช่การส่งเสริมศิลปะการต่อสู้แบบเขมรแต่อย่างใด แต่เป็นการเรียกร้องเงื่อนไขเพื่อผลประโยชน์ของเขาเองเท่านั้น ประการที่สองเขาพูดโดยซัดไปถึงมวยไทย ฉันคิดว่าในนามของสหพันธ์เราไม่ต้องการที่จะแตกแยก เราไม่ต้องการที่จะแบ่งเชื้อชาติ เพราะการกระทำนี้นำไปสู่การทะเลาะวิวาท และเราไม่ต้องการมันซึ่งณตรงนี้ขอแทรกนิดหนึ่งนะครับว่าการที่สหพันธ์มวยเขมรไม่พอใจเรื่องการที่นายเดฟด่านักมวยไทย ทางเราคิดว่าน่าจะส่งผลให้ต่อไปกัมพูชาเนี่ยจะหานักมวยไทยไปชกบนเวทีกุนขแมร์ยากขึ้น เพราะยังไงทุกแมตช์ที่นักมวยเขมรชกกับนักมวยไทยจะมีคนดูเยอะกว่าคู่อื่นอย่างเห็นได้ชัดนายคอปประธานสหพันธ์กุนขแมร์ยังกล่าวเสริมอีกว่าสำหรับนายเดฟเลอดักผมขอบอกตรงๆตราบใดที่ผมเป็นประธานสหพันธ์กุนขแมร์นี้อยู่ ผมขอประกาศไว้เลยว่าเราไม่ต้อนรับเขาสู่เวทีกัมพูชา เพราะเขาเคยก่อปัญหากับพรมสำนังมาก่อน และฉันอยู่ในฉากนั้นเห็นมากับตาของตนเองว่านายเดฟนั้นเรื่องมากขนาดไหน ตั้งแต่ตอนที่มาถึงสนามมวยและตกลงที่จะสวมนวมชกแต่เมื่อถึงเวลาแข่งขันเขากลับขอเปลี่ยนไม่ยอมใส่นวมและขอเปลี่ยนกติกาเป็นการชกแบบใช้ด้ายดิบพันมือหรือการชกแบบคาดเชือกนั่นเองเพราะนายเดฟเลอดักคิดไปเองว่านั่นจะทำให้มวยกุนขแมร์แตกต่างไปจากมวยไทยแต่การกระทำนั้นกลับทำให้โปรแกรมชกต้องล่าช้าไปเป็นชั่วโมงซึ่งในตอนนั้นเป็นเพราะเราขอร้องพรมสำนังให้ช่วยยอมรับสถานการณ์นั้นด้วยไม่งั้นโปรแกรมก็พังหมดดังนั้นในนามสหพันธ์ตราบเท่าที่ผมเป็นประธานสหพันธ์นายเดฟจะไม่สามารถขึ้นสังเวียนในกัมพูชาได้อีกต่อไปและถ้าเขายังดื้อที่จะขึ้นสังเวียนในกัมพูชาอีกผมคิดว่าเขาจะต้องรอจนกว่าผมจะจากไปเสียก่อนซึ่งการที่ประธานสหพันธ์มวยเขมรออกมาประกาศแบนนายเดฟออกข่าวขนาดนี้นะครับทำให้หลายสื่อในกัมพูชาเนี่ยพากันกระจายข่าวจนกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่ววงการกีฬาแม้แต่สื่อคแมไทม์ยังทำสกู๊ปข่าวว่าประธานสหพันธ์ยังแสดงความไม่พอใจต่อการกระทำของนายเดฟในระหว่างการแข่งขันชกมวยเขมรเมื่อนายเดฟใช้โอกาสนี้ส่งเสริมศิลปะการต่อสู้รัฐเว่ยโดยสั่งให้แมนนี่ปาเกียวทำท่าทางตามเขานี่คือสิ่งที่เราไม่ชอบและไม่สนับสนุนเราเห็นการกระทำของเขาคนนี้และคิดว่าไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้จึงขอประกาศในนามของสหพันธ์ว่าเราจะไม่ร่วมงานกับเขาอีกต่อไปเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาขึ้นสังเวียนมันหมายความว่าเขาอาจจะสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจหรืออยู่ๆก็จะลุกขึ้นมาขอเปลี่ยนแปลงกติกาอะไรก็ได้ดังนั้นเราจึงไม่สามารถไว้วางใจที่จะทำงานร่วมกับเขาอีกและขอยกเลิกโปรแกรมชกทั้งหมดของเขาลงทันที ประธานสหพันธ์กุนขแมร์ยังประกาศเปรี้ยงว่าเขาถือว่าการมีอยู่ของเดฟเลอดักในกัมพูชาเป็นจุดจบแล้วผมคิดว่านายเดฟมากัมพูชาวันนี้เพราะเขาหลงทางเนื่องจากเมื่อก่อนเขาอยู่เมืองไทยพอมีปัญหาก็ออกจากไทยไปเมียนมาและตอนนี้เขาอยู่ในกัมพูชาเพื่อขอลี้ภัยหรืออาจจะขอการสนับสนุนการเป็นพลเมืองเพื่อขอสัญชาติกัมพูชาฉันไม่รู้แผนการของเขาแต่ในความเห็นส่วนตัวฉันคิดว่าอย่างนั้นและในนามของสหพันธ์ขอเรียกร้องให้แฟนศิลปะการต่อสู้เขมรและชาวกัมพูชาหยุดสนใจในเดฟเลอดักได้แล้วนายคอประธานสหพันธ์ยังปิดท้ายคำพูดของเขาด้วยการฝากถึงนายเดฟเลอดักว่าถ้าคุณต้องการเอาชนะนักมวยไทยคุณสามารถไปสนามมวยของไทยหรือไปประเทศของคุณเองก็ได้คือพม่าและศิลปะการต่อสู้ของเขมรนั้นมีความสามารถเพียงพอที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้จากทุกเชื้อชาติโดยไม่ต้องพึ่งพาคุณโอ้เป็นการไล่นายเดฟเลอดักออกจากประเทศกัมพูชาผ่านสื่อกันเลยทีเดียวมาดูการแถลงของฝั่งนายเดฟบ้างแล้วกันนะครับว่าหลังจากที่ประธานสหพันธ์กุนขแมร์ประกาศมาแบบนั้นแล้วเขาตอบโต้อย่างไร นายเดฟโพสต์ลงที่หน้าเพจของตนเองในทันทีที่รู้ข่าวว่าวันนี้หมายถึงวันจันทร์ที่สิบมิถุนายนฉันจะรออยู่หน้าร้านกาแฟเดฟเฮาส์ของฉันในเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.เพื่อตอบโต้การโจมตีบนโซเชียลมีเดียจากประธานสหพันธ์มวยเขมรที่มีต่อฉัน ฉันรู้สึกประหลาดใจมากกับพฤติกรรมของประธานสหพันธ์คนนี้ที่ไม่เป็นมืออาชีพและไม่มีความซาบซึ้งในบุญคุณที่มีต่อฉันเสียเลยต่างจากอดีตหัวหน้าสหพันธ์กุนขแมร์คนก่อนที่มีทั้งความเป็นมืออาชีพและเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือมากกว่าเสียอีกฉันคิดว่าคนที่มาใหม่คนนี้ซึ่งฉันถือว่าเป็นมือใหม่กำลังพยายามที่จะสร้างชื่อเสียงโดยใช้ชื่อของฉันเป็นประเด็นโจมตีซึ่งโอเคนะตอนนี้มันได้ผลยินดีด้วยแต่ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริงก็ควรปรึกษาปัญหากันก่อนที่จะออกข่าวไป นายเดฟยังซัดประธานกุนขแมร์ต่ออีกว่าการที่เขาตัดสินใจพูดคุยกับนักข่าวและเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียนั้นทำให้เรื่องราวกลายเป็นกระแสไวรัลได้ก็จริงแต่เขาทำให้ชื่อเสียงของฉันเสื่อมเสียต่อสาธารณะและแต่งเรื่องเท็จเกี่ยวกับฉันด้วยนายเดฟยังทวงบุญคุณต่ออีกว่าฉันรักกัมพูชาฉันอาศัยอยู่ในเมืองพนมเปญกับครอบครัวฉันลงทุนและสร้างงานให้พนักงานหลายคนและฉันยังช่วยเหลือครอบครัวที่เป็นทหารผ่านศึกฉันเปิดธุรกิจที่นี่และผู้ติดตามฉันซึ่งเป็นแฟนคลับของฉันพวกเขารู้ว่าฉันช่วยโปรโมทศิลปะการต่อสู้เขมรเกือบทุกวันบนโซเชียลมีเดีย นายคอฟประธานสหพันธ์คนใหม่นี้กำลังโกหกผมไม่เคยเปลี่ยนกติกาการแข่งขันเลยแต่การแข่งขันด้วยเส้นด้ายดิบหรือการคาดเชือกเป็นเงื่อนไขสำคัญสำหรับฉันในการแข่งขันที่กัมพูชาผู้จัดได้สัญญากับฉันว่าการชกของฉันในไฟนี้จะเป็นมวยคาดเชือกจากนั้นเป็นเขานั่นแหละที่พยายามเปลี่ยนแปลงเขารู้ความจริงเป็นอย่างดีก็ดราม่านี้จะจบอย่างไรยังไม่มีใครทราบนะครับแต่ที่รู้แน่ๆคือตอนนี้ชาวเขมรเองเนี่ยแบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งยังถือหางอวยนายเดฟและบอกว่าฉันจะสนับสนุนคุณต่อไปแต่อีกฝ่ายหนึ่งรวมทั้งเพจกุนขแมร์ทั้งหลายหันมาโพสต์โจมตีนายเดฟเลอดักพร้อมไล่กลับประเทศพม่าอย่างอุตลุดร้อนไปถึงเพจข่าวเมียนมาโดยสื่อพม่าหลายสื่อได้พูดถึงประเด็นนี้ว่าเดฟกำลังตกที่นั่งลำบากในต่างแดนเสียแล้วซึ่งตอนแรกเขาคิดว่าการย้ายไปอยู่กัมพูชาจะราบรื่นและสามารถโกยเงินจากชาวเขมรได้แต่นี่ไม่ทันไรก็เกิดเรื่องกระทบกระทั่งจนโดนไล่แล้วที่ลงทุนทำร้านขนมไปแล้วนั่นล่ะจะทำยังไงต่อไป แน่นอนครับว่าจะขาดคอมเมนต์จากกองทัพโซเชียลไทยที่ตามติดเรื่องนี้ไปไม่ได้มีหนุ่มไทยคนหนึ่งคอมเมนต์ไว้อย่างน่าสนใจว่านี่แหละตัวอย่างของปลาหมอตายเพราะปากและหลงตัวเองคิดว่าตัวเองนั้นเด่นดังทุกคนต้องชื่นชมเอาใจ และสิ่งที่นายเดฟอาจจะไม่รู้คือการเมืองกัมพูชานั้นแรงแรงขนาดที่ว่าไม่แน่วันหนึ่งนายเดฟอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยอีกต่อไปโดยสามารถถูกทำให้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อไหร่ก็ได้ในกัมพูชาส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ Duck Seven News พี่เป็ดรายงาน